สวัสดีครับ หลังจากที่น้องวิวไม่ได้ลงวิดีโอไปตั้งเนิ่นนานนะครับ เดี๋ยววันนี้น้องวิวก็จะมา แบบเตะบอลให้เพื่อนๆดูอีกครั้งนะครับในวันนี้นะครับน้องวิวก็จะมา โชว์ท่าที่น้องวิวเอาบอลขึ้นแบบเท่ๆคือเท่สำหรับน้องวิวเลยนะ หนึ่งนะครับก็คือท่านี้ โอ้เดี๋ยวไม่ใช่เอาบอลขึ้นดิก็คือเดาะบอลแล้วก็ใช้ท่า skill ไปด้วยนะมา โอ้เดี๋ยวน้องวิวจำท่าไม่ได้ว่ะ โอ้ คือบอลลูกเนี่ยครับ ทุกคนจำได้ไหมว่าตอนแรกอะมันไม่ใช่แบบนี้นะ มันคือแบบแน่นแล้วก็อันนี้มากแต่อันนี้มัน มันฟูบไปแล้ว เอ๊ะมันไม่ได้จริงๆว่ะ วันนี้คือ คือทีเนี้ย น้องวิวก็จะมาบอกว่า การที่แบบ เราจะแบบประสบความสำเร็จได้นะครับเราต้องไม่ใช่ทำแค่วันเดียวนะ ไม่ใช่ซ้อมแค่วันเดียวไม่ใช่ทำแค่วันเดียวเราต้องเราต้องทำไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยว skill หรือว่า อะไรที่เรายังจำไม่ได้เนี่ย เดี๋ยวในอีกสักพักนะครับเดี๋ยวมันก็จับได้ เห็นไหม เห็นไหม ให้รอไปนะคะไม่ใช่รอไปฝึกไปนะครับอย่าเพิ่งท้อ แต่น้องวิวเนี่ยน้องวิวขาเจ็บนะครับก็เลยไม่ได้ มาลงคลิปเลยนะครับ แบบ โอ้ยเนาะ อุ้ย ทำได้เร็ว ทำได้เร็ว เป็นไง เห็นไหม เดี๋ยวเราก็ทำได้เองนะครับไม่ต้องไป ห่วงอะไรเลย อะไรเนี่ย ท่าที่สองนะครับ โอ้ย คือ เฮ้ย คือทีเนี้ยท่าที่สองเนี่ยมันเป็น คืออะไรนะ เนี่ยมันเป็นท่าเนี้ยเห็นป่ะ คือเราอย่า เราให้มันมาอย่างนี้ไหมอย่านะให้เราแบบ ปั๊บปึ๊บแล้วก็ คือประมาณเนี้ย แบบให้เราม้วนแล้วก็เตะได้อะ ดีครับ เนี่ย ก็คือทำนี้ผิดนะเนี่ยอันนี้ก็ถูกแล้ว ให้เราฝึกไปเรื่อยๆสมมติว่าท่านี้น้องมียอมไม่ได้ใช่ไหม นี่ก็จะลองฝึกดู นี่ก็ลองทำลองฝึกอะไรไปเรื่อยๆนะ โอ้ ไม่ได้ปะ ไม่ได้ โอ้ยไม่ได้ โอเคทำต่อต่อต่อเลย ไม่ใช่ดีเออ โอ้ย ทำไม่ได้ คือ อันเนี้ยมันยากเพราะ ดูบอลเนี่ยมันวูบนะครับดู ดูการเด้งนะ เห็นไหมที่จริงอ่ะมันต้องเด้งสูงประมาณนี้ ถ้าไม่ปล่อยไว้นะ มันคือเด้งต่ำมาก โอ้ไปแล้ว เดี๋ยววิว จะมาบอกการจบสกอร์เท่ๆกัน เออ มันตรงนี้ จะมาบอกการจบสกอร์แบบเท่ๆ โอเคตอนนี้ไม่ได้ โอเคนะครับ ได้มีการเปลี่ยนมั่ง เอ๊ะ อาจจะเอียงหน่อยเอียงหน่อยนะ โอเค การจบสกอร์แบบเท่ๆเนี่ย เราต้องใช้ skill ครับเนี่ย สมมตินะน้องวิวใช้ skill นี้ ก็คือเพื่อเปิดมาใช่ไหมดูนะ เปิดมาปุ๊บเราใช้ skill นี้ปุ๊บเห็นไหม มันก็เป็น skill นะ คือเนี่ยฝีมือน้องวิวอ่ะ มันก้าวกระโดดแล้วมัน ไม่ใช่เหมือนเด็กธรรมดาตรงนั้นไง นี่เยอะไปแล้วไงเยอะซิกไงเออ โอ้จุ นี่ตะกร้อเป็นไงตะกร้อน้องวิวก็ได้นะ โอเค โอเค ยุบยุบ เฮ้ยเห็นไหม
เอาหนึ่ง
ปั่น
เอาหนึ่งสามก็พอแล้วหนึ่งสี่
คือการปั่นเนี่ย เราต้องใช้ เตะเฉือนอย่างนี้ ปั๊ม ไม่ทำให้บอลมันปั่นอย่างนี้ ชิปไปอย่างนี้ฮะอันนี้มันก็จะปั่นมาปึ๊บปึ๊บทีเนี้ย อาจจะปั่นตรงนี้ปึ๊บเข้าไป ตามตรงนี้ แล้วก็เข้ามาใช่ไหม แล้วเราก็สามารถกลับมาได้เดี๋ยวเราทำให้ดู
เดี๋ยวทำนานกันไปทำหลายตอนก็ได้มันส่งยาก
ไม่เป็นไร คือการจบสกอร์ของน้องเลยนะ เรียบร้อยแล้ว No
พอแล้วพอแล้ว
โอเคนะครับ
พอแล้ว มันส่งยากถ้าถ้าถ้ายาวมันไปมันส่งยาก
ขอ ขอขอบคุณนะครับที่ดูมาถึงตอนจบนะคะ ขอบคุณครับที่รับชมนะคะบ๊ายบายครับ โอเค มา ตอนที่สองที่น้องวีก็จะมาบอกว่า การจบสกอร์นะ คือ ก็คือไม่ใช่การจบสกอร์หรอกก็คือการกระดกบอลข้ามหัวนะ ที่ลุงใช้บ่อยๆเนี่ยก็คือ งัดบอลขึ้นครับแบบนี้ นี่เห็นนะ เพื่อนเขาสไลด์มาเนี่ย เพื่อนเขาสไลด์มาใช่ไหมไอ้ทีเนี้ย ขาเขาอ่ะมันก็จะมาอยู่ประมาณนี้แล้วเราก็งัดบอลขึ้นครับ อย่างนี้ นะครับให้เลยหัวไม่ไม่งั้นก็ อย่างนี้ไปเลย ให้เลยหัวเลยนะครับ นี่เห็นไหม ไม่งั้นก็เลยขาก็ได้ไม่เป็นไร อันที่สองไม่ต้องไปโยกหรอกอะไรครับนี่ไม่ใช่ไม่ต้องไปแบบ ไอ้ยกบอลขึ้นอะไรยกหลอกมาอย่างนี้นี่ สาม ก็คือเรนโบว์ เรนโบว์อันนั้นคือ การ อย่างนี้ไหม แล้วน้องวิวชอบใช้ท่าผสมกันแบบนี้ เฮ้ย ไม่ได้ โอเคเอาใหม่นะ โอ้ยไม่ใช่เลย โอ้ นู่นทำไม่ได้หรอเพื่อน ทำไม่ได้เลยเนี่ยครับ ซึ่งน้องเมย์ก็ไม่ใช่มือโปรเลยนะ ธรรมดา นี่ กู กู แล้วทีเนี้ย วิธีเอาบอลลง โอ้ย เอาบอลลงแบบเท่ๆแบบเท่ๆเลยอ่ะ หนึ่ง สอง ผมไม่ได้ปะ ไปนะขอใหม่ โอ้ นึกทำไม่ได้ปะ คือ ที่เราไปเห็น TikTok อ่ะ เขามาอย่างนี้ แล้วเขาแบบลงมาอย่างเงี้ย อือ เนี่ย มาอย่างงี้นะบอลเพื่อแบบมันมาแล้วเหรอ ทำอย่างเงี้ยได้ไหม ได้แต่ว่ามันโปรนิดนึงอะ แต่ว่าน้องทำไม่ได้หรอก อุ้ย ขออภัยนะคะ ขออภัยนะคะ ขอบคุณครับที่รับชมนะคะ บ๊ายบายครับ